Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
Birthday to you.
เย้
ยังเป่าเค้ก
ลืมลืม
อ่ะ
ลืม
เป่าเค้กอธิษฐานก่อนอธิษฐานพนมมือ
อธิษฐานอธิษฐาน เมฆอยากได้อะไร
อยากคุณได้สไปเดอร์แมน
อ่าโอ้อยากได้สไปเดอร์แมนอ่ะ
อ่า เดี๋ยวแม่แม่อวยพรวันเกิดให้ก่อนอ่ะเป่าก่อนก็ได้เป่าก่อนก็ได้เป่าเค้กก่อน
อ่าให้แม่อวยพรวันเกิด เป่าเลย
ไม่ไม่อยากขอพรก่อน
อ่า
อ่
นะ
อ่าอ่าอ่าพนมมือพนมมือ
าไปไปรับขอพรที่แม่
แม่ขอให้หน่อยแม่เป็นเด็ก สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดี พูดจาไพเราะสุภาพมีสัมมาคารวะกับทุกๆคนนะลูกขอให้ลูกเจริญเจริญรุ่งเรือง
เทียนจะละลายแล้วนะ กินได้ไหมอ่ะ
แค่แค่โอเคขอให้ลูกเจริญเจริญรุ่งเรืองนะแม่รักหนูเมฆนะครับหนูเมฆรักแม่ไหม
โอเค จะเป่า นะ
เอาของแม่หน่อยดิ
เอออ่ะ
จะเป่าแล้ว
Happy birthday
วางวางวาง
Day to you อ่ะเป่าเลยป้าถือให้เร็วๆเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวน้ำลายโดนหน้าอ่ะเป่าเลย เออ อ่าอันนี้ได้อันเลยสองอันเลย
อันนี้ด้วย อ่ะให้ป้าอวยพรก่อนแล
ขอให้เมฆสุขภาพแข็งแรง เป็นคนที่มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจนะลูก ไปที่ไหนมีแต่คนรัก ให้มีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนำทางชีวิต เข้าใจไหมครับ
ขอบคุณครับ
อ่า Happy birthday to you
Happy birthday อ่า เปิดพัดลมได
ไม่เอาไม่ออกก่อน
้
อวยพรน้องเหนือเมฆ
ไม่ออก
อ่า
อ้าวขอบคุณพี่แก่นยกมือไหว้ขอบคุณพี่แก่น
อ่า แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงรวยมีเงินมี
อยากครับจัดไปเลย
เออเอาไปไหนอ่ะ
เข้าบ้าน
เอ้า
แกะตรงนี้
เออมาแกะตรงนี้เลยเร็วๆทุกคนก็อยาก อ๋อถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถูกไหม
ถูกแล้ว
ถุง
เอ้าให้อะไรอ่ะ
อ้าว
เอ้า
อ้าว
มาดิ
เอ้ย
ทำดีๆนะลูก
มันอยู่นี่
อุ้ย
อะไร
อะไร
สไปเดอร์แมน เอ้ยกี่ตัว โอ้โอ้เอาออกไม่หมดก่อนจะไปดึงมันทำไมล่ะเอาออกให้หมดก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเลย ไปเอาเลยโอ้ยมันทำไมล่ะ ไหนอ่ะอ่า นี่มาของพ่อพ่อพ่อของขวัญให้ลูกก่อน
เวอร์
อ่าแกะดูเลยว่าพ่อให้ของขวัญอะไร
แกะที่พื้นค่ะ
เออแกะที่พื้นก็ได้ลูกนี่นี่นี่แกะวันนี้ตั้งวันนี้ อ่า
โอ้ยอันนี้ทั้งทีมเลยนะ
โอเค แล้วแกะแล้วนะ
แล้ววันนี้เจอกันค่ะ
อะไร เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะที่มันทำแบบนี้ไปฟุตบอลอ่ะเออ
อ่า <laughs> ทำแบบไหนนะทำแบบไหนนะ
ทำแบบไหนนะ
อ๋อ
เหมือนพ่อขาเลย
อ้าว
อายะเหมือนข้อขาเลยแหม
แล้วต่อของ ต่อต่อของใครอีก
คิดว่าจะแรป ของป้าของป้า
อ่าของต่อไปของป้ายิว
อ่า อันนี้ไม่ต้องแกะ ไม่มีซอง
อ๋อ โอ้ยไอ้ของป้าเหรอวะ ของแม่มากันเนาะ
แต่ไม่ได้
อะไร
เออใช่
จะห่อด้วย
เปล่า
อันนั้นของป้าเอ้ยอะไรอ่ะ
ไป นี่
อุ้ย
เฮ้ยซื้อสไปเดอร์แมนเฉยเลยเฮ้ย
เอ้ ย
เออไปแกะไปตรงนู้นล่ะ เดี๋ยวฉีกแล้วมันขาดเออ มีที่ฉีกอยู่ ไม่ต้องนะลูกมันใส่ได้เลยลูกจะได้มองเห็น
เออแม่แว่นเบี้ยวแว่นเบี้ยวเดี๋ยวแว่นจัดแว่นหน่อย เอ้ยแว่นมันอันนี้เนี่ย
ไหนอะ เดี๋ยวทำท่าสไปเดอร์แมนหน่อยดิ
โอ้โห
ไหนขยับแว่นหน่อย เอาปีนปีนสไปเด
เอาปีนปีน
โอ้ยคราวนี้มันยิ่งปีนใหญ่เลยค่ะมันจะได้ปีกมันในนั้นมันอ่ะ
อร์แมน อ่ะมาลงลงลงมาเร็วเร็วแกะของขวัญอีก
ไป
ขอบคุณค่ะแม่หยกก่อน
ขอบคุณครับ
นี่แกะเอ้ยอะไร เอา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 
ของนายกมีสองชิ้นนะ
โอ้ของหยกมีสองชิ้นเหรอ
ไม่แกะอันนี้ก่อน
อันนี้เหรอ
ใช่
อ่ามีอันนี้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเราแกะอันนี้หมด
อันนี้ยังไม่ต้องแกะลูกให้เห็นรู้แล้วว่าเป็นอะไรก็เก็บไว้ก่อน ของแม่ ขอบคุณครับแม่ บอกแม่ว่าไงมั่งเดี๋ยวแม่จะทำไมวันเกิดนี้
ไม่ได้เอาทำก็ดี
<laughs>
ขอแกะ
ทำตัวดีกี่วัน
เออ
หนึ่งร้อยวัน สามเดือนสิบวัน
เดี๋ยวขาด
พี่แก่นโตแล้วต้องเทคโนโลยีแล้วอะ โอ้ย
มันเรียนไม่เจ็บอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องแกะ
ช้า
อะไรนี่คุณ E F G H I
พอพอแค่
เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม พูดตามพูดตาม
เจอจนได้
Happy